The Flash นะครับเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าปีนี้หลายๆคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยเฝ้ารอนะครับ หลังจากดูแล้วนะครับผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างไม่ผิดหวัง แต่มันก็ยังไม่สุดเพราะว่าผมรู้สึกว่า The Flash ภาคนี้น่าจะแบ่งออกเป็น2 part นะเหมือนที่ Fast X หรือว่า Spider-Man ทำผมรู้สึกว่าภาคนี้มันมีความยาวประมาณ2ชั่วโมงครึ่งซึ่งจริงมันยาวมากนะครับสำหรับหนังในยุคปัจจุบันนะครับมันยาวมากแล้วก็ผมอยากให้มันรวมๆอ่ะ4ชั่วโมง แต่แบ่งออกเป็น2 part นะครับก็อย่างเหมือนที่ Infinity War ทำกับ Endgame อะไรประมาณนี้นะครับแบ่งออกเป็น2 part ผมว่าจะสามารถให้ความสำคัญกับตัวละคร Supergirl มากขึ้นได้นะครับทำให้เธอ เป็นภาพจำมากกว่านี้คือไม่ใช่ว่าเธอทำไม่ดีนะครับในภาคนี้แต่แค่บทอ่ะ คือเธอโผล่มามันก็จะจบเรื่องแล้วอ่ะแล้วพอเธอโผล่มาอีกประมาณ10นาทีอ่ะมันก็ตายไปแล้วซึ่งก็ไม่อินเลยผมไม่อินกับ Supergirl คือเธอเท่ดีแต่แค่ไม่อินเพราะว่าบทมันมีให้แค่นี้ซึ่งผมรู้สึกว่า The Flash มันจับยัดไปนิดนึงรู้สึกว่ามันไป มั่วๆกันในองค์ที่3องค์ที่3เหมือนพยายามอยากจบนะครับเหมือนพยายามอยากจบไปหน่อย ผมว่าถ้าแบ่งออกเป็น2 part อะ part 1คือช่วงที่ ไป หาแบทแมนคีตันแล้วก็จบไคลแม็กซ์ของ part ที่1ก็คือไปช่วยซูเปอร์เกิร์ล นะครับและ part ที่2ก็คือหลังจากช่วยซูเปอร์เกิร์ลเสร็จไป หาวิธีการดึงพลัง The Flash กลับมาให้แบร์รี่นะครับในร่างจักรวาลหลักนะครับแล้วก็ไปสู่องค์สุดท้ายแล้วก็เพิ่ม detail บางอย่างให้ตัวละครนั้นมันมีความผูกพันกับคนดูมากขึ้นนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าบทซูเปอร์เกิร์ลมันน้อยไปจริงๆแล้วก็ไม่อินเลย นะครับส่วนแบทแมนคีตันโอ้โหอันนี้ผมว่าตั้งแต่ตัวอย่างแล้วคนหลายคนนี่คืออยากไปดูมาก ซึ่งในหนังเรื่องนี้ผมว่าแบทแมนคีตันมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะ ผมว่าผมไม่ผิดหวังกับการได้เห็นคีตัน นะครับมีฉากแอคชั่นเท่ๆมีการพัฒนาตัวละครไม่ใช่เป็นตัวละครที่มาแบบ มาเดินผ่านกล้องแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย มาแบบมาเห็นแค่ผ้าคลุมมาบินบินผ้าคลุมแดงๆแบบซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าภาคนี้คีตันมาแล้วสมเกียรตินะครับสมศักดิ์ศรี ได้โชว์ให้เด็กรุ่นใหม่ๆดูว่า แบทแมนคีตันมันเจ๋งขนาดไหนขนาดผมเกิดไม่ทันแล้วเคยดูในแผ่นอะและเห็นในหนังยังแบบยังจะกรี๊ดอะ แล้วถ้าใครเกิดทันตอนนั้นโอ้โหผมคิดว่าเขาต้องประทับใจที่ได้เห็นฮีโร่ตัวเองในวัยเด็กอีกครั้งแล้วก็สมศักดิ์ศรีสมเกียรติ นะครับ และแบทแมนเบนเอฟเฟล็ก อันนี้จะถือว่ารุ่นเรารุ่นผมนะครับ จะถือว่าเป็นแบทแมนรุ่นผม จริงๆแบทแมนรุ่นผมต้องเป็น Dark Knight Trilogy นะครับ ก็ แต่เบน เอฟเฟกก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่หน่อย ซึ่งผมว่าในหนังเรื่องนี้ก็บทน้อยกว่าคีตัน บทน้อยกว่าคีตัน แต่ก็มีซีนได้โชว์นิดๆหน่อยๆ ก็อาจจะทำให้ แฟนๆหายคิดถึงกัน เพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องสุดท้ายของเบน เอฟเฟกเนาะที่จะได้รับบทเป็นแบทแมน ส่วนตัวเอกเลยอย่าง The Flash โอ้โห เอสรามิลเลอร์บอกเลยว่าเรื่องนี้ทำได้ดีมาก นะครับ คือด้วยความที่ภาคนี้อย่างที่เห็นในตัวอย่างเนาะ มันมี The Flash 2 คนจาก 2 จักรวาล แล้วมันมี character ที่ต่างกัน คนหนึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยการสูญเสีย อีกคนหนึ่งเหมือนเป็น ฝั่งตรงข้ามของแบร์รี่ที่สูญเสีย มีทุกอย่างมีพ่อมีแม่ ใช้ชีวิตอย่างแบบ ไม่มีอะไรต้องเสียหายอ่ะ ซึ่งผมว่าเขา เล่นเป็น character 2ตัวนี้ ได้อย่างแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันคนละคนกันจริงๆอ่ะ มันคนละคนเลยนะครับ รู้สึกตอนร่วมซีนกันอ่ะ ทั้งๆที่มันหน้าเหมือนกันอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันคือเอสรามิลเลอร์2คนอ่ะกำลังแสดง2ตัวละครอ่ะ ไม่ใช่เอสรามิลเลอร์แค่คนเดียว ซึ่งผมว่า เขาตีความ ตัวละครได้ดีและเขาเข้าใจตัวละครมากๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ไม่พูดถึงอีกอย่างไม่ได้เลยคือ CG เรื่องนี้ โอ้โห คืออันเนี้ยผมว่า แม่งเป็นข้อเสียใหญ่เลยอะ คือ CG มันการ์ตูนมากอะ คือรู้แหละว่าน่าจะตั้งใจเพราะว่า Warner คุณ CG มันการ์ตูนมากเลยนะ มันคือการ์ตูนเลยแหละ ถ้าให้ย้อนกลับไปนึกภาพ The Matrix เวอร์ชันนู่นเลยภาคแรกๆเลยที่แบบ ซีนที่เป็นเคียนูรีฟบูบูหน่อยอ่ะ ซีนที่เขาตีกันระยำระยำนัวๆหน่อย ถ้าสังเกตดีๆอ่ะมันคือแอนิเมชันเลย มันคือ 3D เลยนะครับ มันไม่ใช่คน ซึ่งก็แบบนั้นมันเป็นแบบนั้นนะครับ The Flash มีหลายซีนที่มันเป็นอย่างนั้นอะคือทุกซีนที่ The Flash ใช้ความเร็วเลยแล้วกัน คนอื่นรอบตัวที่ไม่ใช่ The Flash จะรู้สึกถึงความเป็นแอนิเมชันสูงมากเป็น 3D นะครับ ก็ ผมว่าอันเนี้ยอยู่ที่ว่าใครจะมองข้ามไหมสำหรับผมอะมันแอบขัดใจ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเสียหายขนาดนั้นแต่ขัดใจนิดนึงแหละ เพราะมันก็ ชัดเจนจริงๆว่ามันเป็น 3D เลยอะแต่จากบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับก็เขาบอกว่าเขาตั้งใจเนาะ ซึ่งผมก็มองว่าใช่มันก็น่าจะตั้งใจ เพราะว่า มันชัดเกินไป มันชัดเกินกว่าที่จะยอมรับให้ออกมาฉายได้อะ ผมว่ามันตั้งใจส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมันลอยจริงๆเพราะมันก็มีบางซีนที่มันลอยจริงๆ งั้น CG ผมยังถือว่าเป็นข้อเสียของหนังเรื่องนี้อยู่ดี มีคนหลายคนพูดถึงองค์ที่3เยอะว่า ไม่ค่อยชอบนะ มันยัดๆไปหน่อย ซึ่งผมเห็นด้วย ผมรู้สึกว่าองค์ที่3รีบรีบมาก คือเหมือนมันจะหมดเวลาแล้วอะแล้วก็ต้องรีบเล่าสถานการณ์ทั้งหมด นั่นแหละผมเลยบอกว่าผมอยากให้ The Flash แบ่งออกเป็น2 part นะครับ part 1 กับ part 2 มันจะได้มีเวลามากขึ้น นะครับ แต่ก็เนาะทางค่ายก็อาจจะอยากให้ทำออกมาภาคเดียว เพราะตอนนี้รายได้เปิดตัวก็ไม่ได้สูงมาก ต่ำกว่า Black Adam อีก อาจจะเสี่ยงเกินไปถ้าจะตัดสินใจทำ2 part นะครับ ผมว่าองค์3เป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยชอบที่สุดละ ส่วนองค์1องค์2ผมว่าสนุกนะครับ สนุกเฮฮามุกตลกตลกจริง ตลกมาก ไม่ได้ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วขำขนาดนี้มานานมากๆ แล้วตั้งแต่ Guardian 1 Guardian 2อ่ะ นะครับ ก็ สนุกมากครับ The Flash สำหรับใครที่อยากดูก็ลองไปดูนะครับ คะแนนที่ผมอยากให้ The Flash นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 4 ดาวครับผม ก็นั่นแหละครับ ผมว่ามันสนุกมากแล้วก็บันเทิงดีนะครับ ในคาบของหนังภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่อ่ะผมว่ามันสนุกมากแล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันสุดได้กว่านี้อีก นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ The Flash ใครดูแล้วนะครับก็มาแชร์รีวิวกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นหนึ่งในกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้บ๊ายบุยครับ